สิออกไปนาติบางช่วงมื้อนี้ แม่ก็เลยไปปลูกผัก ลาวก็เลยบอกเจ้าไปเฮ็ดเครื่องเบิ่งว่า
ไปอยู่แล้วไปกรีด มาที่เครื่องอยู่ในบ้าน เครื่องตัดไปกรีด
นั่นล่ะ
เดี๋ยวมันก็ต้องกรีดยาเรื่องอะไรมันเครื่องก่อน เครื่องตัวนี้มันไปกรีดได้อยู่
เออ
เสี่ยวไอ้ยาเชื้อราไปนำ
ครับ
บ่อยากยาอยู่นะ มันบ่งานบ่เวลาไปเฮ็ดให้มัน
เออ
ไม่แง่ไม่อยู่เป็นตาได้เงินดอก พอมันน่ะ ฝนมันเซอะ
ฝนมันเซอะ
ฝนมันดีหลาย
ครับ พอเล่า
กำลัง
สิทรายเขา
ไปหาหลัง
ครับ นี่ครับ ของครัว
หอมแล้วนี่มันบักเล่งดอก เปียกดอก ปวดไปโอ้ ปลาขาดนะ
เอาหยังเกาะ
ปลาขาดนะ เห็นแล้ว
นี่ครับ
อีกแล้วใต้บริไกลโดนนะ อ๋อ ยังตั้งหลายมันกินมันก็ต้องหมดเลย มาเลย ของป้อมมือกูอยากกูเก็บไปวันไม่ได้ซื้อซ้ำ โอ้โห ลอกต้นม่วงสองนาน ที่เป็นดอกเนาะ ที่ไปเกี่ยวหญ้า เวลาไปเกี่ยวหญ้า สองเคียงตรงนี้
เอา เครื่องมันก็ใส่มานานแล้วเนาะ มันก็เลยว่าสมบูรณ์คือเก่า
ทำงานหนักเนาะ ซุมื้อเนาะ สั่งซื้อใหม่อยู่นะ สั่งให้นะ เดี๋ยวซื้อโทรศัพท์มาให้ สั่งกินอยู่
แล้วสามารถผมสิเช็คให้เบิ่ง
เช็คดอกนี่รถ นี่รถ
มันต้องเบิ่งราคา เบิ่งคุณภาพมัน
กดถึงก็เห็นแล้วล่ะ 1,990 บาท ปี 2000
เนี่ย เครื่องตัดหญ้าหรือว่าเครื่องฉีดฮอร์โมน เครื่องตัดหญ้า
เบิ่งดอก
อ๋อ อ่านพอ
ใช่
ไม่ ครับ ธรรมชาติครับพี่น้อง
โอ้ การคิดที่นั่น
ผักเกษตร พันธุ์หยังนั่นคือใหญ่แท้
จับโอ้ย พันธุ์หยังวะ พันธุ์ใหญ่ พันธุ์ยักษ์นี่ล่ะ นี่เด้อ หัวพุ่นนี่
นั่นน่ะ ครับ ต้นมันอยู่พุ้นครับ ต้นมันอยู่พุ้นละ
พันธุ์นี้ระบาดอยู่
ระบาดมัน ดอกมันกระจายไปทั่ว มันก็เลยเกิดตามถนนหนทาง
หมาก ดอกมันหมาก
หมาก ในมัน มันเถาะ ในมัน
เออ เนี่ย ในมัน
ในมันที่ว่ามันแห้งๆ สุกๆ นี่มันเถาะ
เออ มันแข็ง มันก็แตก มันก็โลน นาปุ่มอหย่างตัวเกษตรอหย่างมันพันธุ์นี่ พันธุ์น้อย เกษตรนาปุ่ม เอ้ย หญ้าก็ว่าคักเด้ หญ้าอ้อยเขาอยู่ตรงนั้น มันบอกจัดตรงนี้มาซื้อน้ำมันไปตัดหญ้า อยู่หั่นก็บ่ได้ตัดกูซี่ อยู่กับกล้อง ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ นี่คือปุ๋ย ไอ้เส้นสเปซสเปซเขาก็บ่ให้
ก็คือบ่ให้คือเก่าล่ะ เป็นหยัง
โรงงานเขาบ่ให้ เขาบ่มีเงิน
หมุนไปเอามันเถอะ
นี่ บ่ได้ใส่จังไว้แล้วมันตาที่ปี ขาดทุนครับ สเปซ
ครับ
ใส่นี่บ่นี่เนาะ ปีใส่เบิดเงินเกี่ยวก็บ่มีปี ไม่ ขาดทุนเนี่ย อ้อย เพราะว่าก็ซื้อสูงก็บ่มีเงินเกี่ยว
ครับ
ได้ปุ๋ยบ่ได้เนาะ
สวัสดีครับ
สูปี